สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Kai Kaiban ครับ วันนี้ไก่ก็มีบ้านดีๆ น่าอยู่มานำเสนอเช่นเคย พบกับหลังนี้เลยครับ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ พื้นที่ของตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ตารางวานะครับ สามนอน สองน้ำนะฮะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่ชื่อว่าหมู่บ้านกลางเมืองเอเซนต์อ่อนนุชวงแหวนครับ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ติดกับถนนลาดกระบังเลยนะครับ เข้าออกและเดินทางง่ายและสะดวกสบายมากๆฮะ และหมู่บ้านนี้ยังใกล้กับห้างสรรพสินค้ามากมาย เช่น โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง โฮมโปร อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์ แมคโคร เดอะพาซิโอลาดกระบัง และจากหมู่บ้านนี้สามารถเดินทางไปสนามบินใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวไก่พาไปชมในบ้านนะครับว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่แค่ไหน เราเข้าไปพร้อมกันเลยครับ ไปกันเลยฮะ เราไปชมด้านในบ้านพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากหน้าบ้านนี้นะครับ อ่า เข้ารั้วมานะครับ เราก็จะเจอเป็นที่จอดรถนะครับ จริงๆแล้วนะครับ บ้านหลังนี้สามารถจอดได้สองจอดนะครับ คือจอดรถได้สองคันนั่นเองนะครับ แต่บ้านหลังนี้เนี่ย มีต้นไม้นะฮะ เพื่อให้ความร่มรื่นนะครับ ก็เนี่ยครับ อาจจะจอดได้หนึ่งคันนะครับ หรือว่าจอดรถใหญ่และรถเล็กได้อย่างละคันนะครับ ด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ย ด้านข้างเนี่ยครับ ประตูทางเข้าเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของเล็กๆนะครับ เป็นห้องใต้บันไดสามารถเก็บของได้นะครับ และนี่คือประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เราเข้าไปดูในบ้านพร้อมกันเลยฮะ เปิดเข้ามานะครับ ส่วนแรกของตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ สามารถตั้งทีวีโซฟานะครับ เป็นห้องพักผ่อนนะครับ และโซนด้านหลังของห้องนี้นะครับ เป็นโซนครัวครับ มีซิงค์ล้างจานนะครับ เคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะอาจจะเป็นครัวเบานะฮะ สามารถทำครัวในบ้านนะครับ เป็นครัวเบาได้เลยนะฮะ ในบ้านก็ดูโล่งๆ กว้างๆแบบนี้เลยครับ มี built-in บางส่วนให้แล้วนะครับ ด้านซ้ายของบันไดขึ้นชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะฮะ ห้องน้ำห้องที่หนึ่งของเรานะครับ ด้านข้างของห้องน้ำนะครับ เป็นส่วนหลังบ้านนะครับ เป็นประตูออกไปด้านหลังนะครับ เป็นโซนซักล้างนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยพร้อมๆกันนะครับ ไปกันเลยฮะ ชั้นสองนะครับ พอขึ้นบันไดมานะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมี ห้องทั้งหมด สี่ ห้องนะครับ แบ่งเป็นห้องนอน สาม ห้อง และ ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องนะครับ ห้องตรงหน้าเราเนี่ย ห้องแรกเนี่ยก็จะเป็นห้อง bedroom หรือห้องนอนใหญ่นั่นเองนะครับ เข้ามาในห้องนอนใหญ่เนี่ย ก็จะมีเตียง built-in มาให้แล้วนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีชั้นวางทีวีนะครับ ชั้นวางของและ โอ้ครบเลยครับ ตู้เสื้อผ้านะฮะ ผ้าม่านนะครับ วอลเปเปอร์ติดไว้เรียบร้อยสวยงามมากนะครับ ไก่บอกเลยว่าห้องนอน bedroom เนี่ยน่านอนมากฮะ ทำแต่งไว้ให้ครบเลยครับ สวยมากครับ ส่วนซ้ายมือของห้องนอนใหญ่นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนี่ ห้องน้ำก็จะมีโซนอาบน้ำและโซนแห้งนะครับ แยกกันไว้นะฮะ ครับ ห้องถัดมานะครับ จากห้องน้ำนะฮะเลื่อนมาอีกหนึ่งห้องจะเป็นห้องนอนกลางนะครับ ห้องนอนกลางก็เช่นกันครับ built-in เตียง ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ชั้นวางของไว้แบบ ครบครันเลยครับ น่าอยู่มากๆฮะ ทำให้พื้นที่ใช้สอยในห้องเนี่ยครับ ประหยัดพื้นที่ใช้สอยไปได้เยอะเลยนะฮะ เพราะทุกอย่างถูกจัดเรียงไว้สามารถวางไว้ตามชั้นได้เลยนะครับ ถัดจากห้องนอนกลางก็จะเป็นห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กก็ built-in มีเตียงไว้แล้วนะครับ มีเตียงมีตู้เสื้อผ้าไว้ให้ครบเลยครับ มีแอร์ทุกห้องนะครับ นะครับ ไก่บอกเลยว่าโอ้โหชั้นสองนี่คือแบบ ตกแต่งไว้ครบสวยน่าอยู่มากเลยครับ บ้านหลังนี้คือน่าอยู่มากๆครับทาวน์เฮาส์สองชั้นบ้านกลางเมืองหลังนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่ไก่นำชมไปนะครับ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้และอยากเป็นเจ้าของโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ครับ และที่สำคัญไก่ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไก่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ